ได้เงิน Shark ไปเนี่ย กี่ปีคิดว่าจะคืนทุนคะ
ถ้ายอดขายเติบโตอีกเท่าหนึ่งเป็น 7 ล้านบาทกำไร 25% ก็ประมาณ 1.4 ล้านก็ได้ประมาณ 2 ปีครับ
5% เองนะ
5% นะฮะ
คือคุณต้องกำไร100 ล้านน่ะถึงจะได้5 ล้านคืน
ผมอาจจะตอบคำถาม Shark ไม่เคลียร์แต่ผมขอมองในมุมที่เป็นผู้ประกอบการแล้วก็ส่งออกมาในตลาดนี้นะครับ งาน Food Packaging ที่ฮ่องกงนะครับ ปีที่แล้วเราไปเยี่ยมงานเพื่อที่จะออกปีหน้าเนี่ยมูลค่าออเดอร์ในนั้นน่ะ10,000 ล้านเหรียญแล้วก็งาน ProPack ในเมืองไทยที่บางนาครับมูลค่าปีที่แล้วประมาณ 700 ล้านบาท ซึ่งผมมองว่าเรายังไม่ได้บอกใน 2 งานนั้นเลย เรายังสามารถทำ gap นี้ได้เพราะว่าด้วยจุดต่างเราคือเปลือกข้าวโพดที่ไม่ใช่ชานอ้อย แล้วยังมีstory เรื่องของลมหายใจของคนเชียงใหม่ของคนภาคเหนือ และเรื่องของการ Recovery ธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจาก PM 2.5 ในภาคเหนืออีกด้วยครับ
ผมเชื่อในสิ่งที่ทำดีกับสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะประเทศไทยปัญหาฝุ่น 2.5 นะครับ เป็นเรื่องที่ critical มากนั้นถ้าเกิดมีธุรกิจอะไรที่ช่วยประเทศไทย แล้วก็มีโอกาสที่จะเติบโตมี sustainability ด้วยตัวเองนะครับทั้งในแง่ของตัวธุรกิจ แล้วก็ในแง่ของสังคม ผมว่าเป็นสิ่งที่ผมอยากเข้าไปช่วยครับ
PEAK โปรแกรมบัญชีออนไลน์อันดับหนึ่งในใจผู้ประกอบการ ทดลองใช้ฟรี 30 วัน